เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันมาบอกแล้วนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ข้างล่างออกอะไรจ๊ะ เก้าหนึ่ง ค่ะคุณผู้ชม เลิศ หลายๆ คนตั้งหน้าตั้งตารอ สิบหก กรกฎาคมอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าไอติมคนเดิมกลับมาแล้ว ไม่ใช่ไอติมคนเดิมที่เป็นเวอร์ชั่นโดนปลาร้านะจ๊ะ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนมองว่าปัง เออ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไอติมขอ challenge กับทุกคน ขอให้คลิปวิดีโอนี้นะคะ มียอดคอมเมนต์อยู่ที่เอาสักเท่าไหร่ดีวะ เอาสักประมาณ สามร้อย คอมเมนต์แล้วกัน เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเจอคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะว่ารักนะ เออ อยากจะได้รับความรักจากทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่ติดตามไอติมอยู่นะคะ รีบมาคอมเมนต์ด่วนเลยค่ะ จะได้รีบปล่อย สิบหก กรกฎาคมให้ แล้วเจอกันนะคะ มาแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะสำหรับ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ขนมไทยของเรานะคะ แต่ก่อนอื่น แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ เก้าหนึ่ง ของเรานะคะ จวดจาดฟันบูมเวอร์นะคะอ่ะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ไม่ให้เสียเวลาเวลากันเยอะนะคะ จะได้รีบไปหาแต้หาตำกันนะคะ ทุกคนค่ะ มักหลายมักหลายนะคะ เลขศูนย์ ชอบศูนย์ศูนย์ต่ำใจเวอร์นะคะต่ำใจไอติมมากเลยนะคะ แค่เอ่ยชื่อว่าแค่เอ่ยว่าเลขศูนย์เนี่ยก็จะร้องไห้แล้วเพราะมันต่ำใจนะคะศูนย์อะไรยังไงบ้างนะคะศูนย์หก ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้านะคะสามที่นั่งของเราก็คือ หกศูนย์เก้า สองศูนย์แปด แล้วก็ แปดเก้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ถ้าใครตำใจตรงกัน ก็ไปหาแต้หาตำกันเลยค่ะ ขอให้โชคดีอีกสักแมตช์หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมสำหรับ สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ